นาพี่น้องนี่ยเราเราเราเดินทางเมือแล้วพี่น้องเลยได้ปลาอะไรเพาะเพาะกินนะละพี่น้องรถไฟ้ถไฟพอส่งงั้นไปพี่น้องไปเดินทางเมือไปไหมไปปีนภัยเลยเพื่อนหนาวไปได้ปลาเดี๋ยวพี่น้องถ่ายตะกี้บุทันบอกบุทันขัดคำพี่น้อง คลิปมันตัดสกอร์ถ้าไม่ต้อมนี่กับเบือเสือนะต๊อบมันตัอะไรครับมันเห็นไรน้องต้องก็โทษพี่น้องหลายๆเรืออันน yep. ี้ก็ต้องก็โทษบางทีกันยางกับคลิปมันดับเด้อพี่น้องต้องก็โทษกับไพ่บางทีกับมันดับน้ำใจกับผู้แหละเดาบอกกันเีน้อตัวทรับมันแบบมันห้อนพี่น้องตัวทับไพ่ห้อนเนาะพี่น้องกับผู้และตัวทับพี่น้องใช้ับน้ำใจห้อนเนะพี่น้องและก็ตอนนี้ก็เมื่อสีปีกินแหละ แต่ไปนะแต่เศร้าเองอไไปเขาไปสวนนี่บักอันนี้แะไไปสวนนะบักนอยนี่แไปสวนนะแต่เศร้าป่เพื่อืาเอันนี้เืาสกินี ไอไลยคนบักมแดงนะกเก่งในแห่ปลาเนาชมเดเด้อ FC บมไปเ็นแลวนะเ็นตะกี้เลย มกักรคือก้าสนะว่ะคืนนะว่าไปาไปไปไปโอเคโอเคีเคน่น้องไปนี่กะหอดถึงทางแล้วเรียงแล้วคลิปแล้วไปกับวอลบอเล่นเ่ บรรยากาศดีรอนี้แหม่อ,อกปาปลาก็ได้ทุกทีอะไม่มีอะไรจะหนึ่งนึงแล้วไปเมื่อไร่กต้องเมื่อไร โอ้โหเขาไปตำลังตลังนั่นแต่ก็เลยเมือก่อนนะมันห่อนแนงไงที่เขายังขึ้นน้ำยู่จะต้อยับอีกเมื่อถ้าฉันไป้าฉ้นเดิน ขาอย,า,องงอออยางจับนใจเบาไข่พันเนั้นขอเรือนแล้วไเพี่รองกะกะจะูดเรื่นเอาปน,นอนจะปนอนไข่ขายเนี้ยเถือเ่อนนี้ยบานนี้จับมวนหางพี่บ่กันฉาดค้ำหมูก็ได้ลาจับไปจับมากล่องมันตัดอีกเลยจะเบือให้ยังไล ะไปจะหมากันยอกแห้งยอกบังดิก็ยอกยอกทางยอกทางจัปลาได้เชยนะพี่น้องพวกไอ้เหือเนี่ย